เจริญพรสาธุชน ผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพระพุทธศาสนาทุกๆท่าน การที่เวลานี้มีมูลนิธิที่ตั้งตนขึ้นมา เพื่อปกป้อง และพูดว่าปกป้องจะมาปกป้องรักษาธำรงซึ่ง พระพุทธศาสนา ก็เป็นการดี ถ้าทำด้วยใจที่บริสุทธิ์จริง และมีมาตรฐานเดียว ข้อสำคัญคือความเป็นมาตรฐาน เพราะว่าตัวท่านเอง ตั้งตัวท่านขึ้นมาเอง ตั้งมูลนิธิของของท่านขึ้นมาเอง โดยชาวพุทธไม่ได้แต่งตั้ง ดังนั้น มาตรฐานในการปกป้องพุทธศาสนา ต้องมีเพียงมาตรฐานเดียวเท่านั้น คือหนึ่ง ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ซื่อสัตย์ ไม่หวังอามิสสินจ้างจากใคร หรือผู้ใดที่จะเป็นนายทุนให้ นำเงินนั้นในการตั้งมูลนิธิ สอง การที่ท่านจะกล่าว ท่านต้องกล่าวโดยไม่ยกเว้น ผู้ที่ผิดคือผิด ผู้ที่ถูกก็ถูก ตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เพราะหลักธรรมวินัยนั้น เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติขึ้น ถ้าถึงระดับขั้นปาราชิกแล้ว จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้าทำผิดพระวินัยในปาราชิกสี่แล้ว ก็ถือว่าท่านผู้นั้นได้ปาราชิกแล้ว โดยสมบูรณ์ ไม่ต้องมีให้ใครมาจับสึก แต่ที่จะต้องมีการมีการจับสึกนั้น เพราะว่าผู้ที่ทำปาราชิกแล้วนั้นสำเร็จปาราชิกแล้วนั้น ไม่มีความละอาย ไม่มีหิริโอตตัปปะ ท่านมีอำนาจทางการเงิน มีบริวารมาก พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนพวกนี้เป็นโจรห้าร้อยที่ทำการปล้น อยู่บนความศรัทธาของชาวพุทธเรา พระปาราชิกแล้วถือว่าเป็นโยม ไม่ถือว่าเป็นผู้อยู่ในธรรมวินัยนี้ต่อไป ดังนั้นการที่ท่านไม่สึกลาสิกขา อย่างในสิ้นคิด ท่านปาราชิกแล้ว จากข้ออทินทานปาราชิก โดยการตัดสินของศาล เมื่อพอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเอกสารที่คลิปที่สองอาตมาได้ให้ท่านทั้งหลายได้ดูไปแล้วนั้น และตามคลิปที่สองนั้นอาตมาได้แจ้งความ ขอทำอธิกรณ์กับนายปาราชิกสิ้นคิด ซึ่งเอกสารได้ส่งไปแล้วที่เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ และสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นที่เรียบร้อยแล้วป่านนี้ท่านคงได้รับเรียบร้อยแล้ว อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหลวงพ่อจะทวงเลข เลขการรับ เอกสารนั้นจากท่าน และท่านจะดำเนินการอย่างไรต่อไปในการตั้งอธิกรณ์หรือไม่ ซึ่งเป็นหน้าที่ของท่าน ที่ต้องทำตาม กฎหมายของเถรสมาคม ในการตั้ง อธิกรณ์ตามที่หลวงพ่อ ผู้เป็นโจทก์ หลวงพ่อมีเอกสารครบนะ เอกสารของนายสิ้นคิดปราชิก ที่มอบอำนาจให้ทนายทนายอัศวิน ในการสั่งฟ้องคดี พระโจซึ่งตอนนี้ท่านเป็นพระนะท่านหนีไปบวช หลังจากคดีสิ้นสุดแล้วท่านไม่มีฐานะ ทางสังคม และไม่มีเงินทอง จึงถูกจับไปติดคุกอยู่ถึง สี่ห้า วัน น่าสงสารมาก ซึ่งท่านก็เคยไปอุปถาก สมัยที่พระสิ้นคิดนี้ ยังไม่มีฐานะยังไม่มีอะไรเลยพุงก็ยังไม่มี หลวงพ่อได้เห็นภาพ แล้วโยมกลุ่มเก่าที่เขาอุปถากอุปถัมภ์มานั้น เห็นความชั่วของนายปาราชิกสิ้นคิด จึงถอนตัวออกมาทั้งหมด และมาให้ข้อมูลหลวงพ่อในการทำอธิกรณ์กับนายสิ้นคิด อยากจะเตือนมูลนิธิ ของนายอนันตชัย ท่านตั้งขึ้นมา โดยที่ชาวพุทธไม่ได้ขอร้อง ชาวพุทธเราไม่ได้แต่งตั้ง แต่ท่านอาสาเข้ามาเอง ดังนั้นการอาสาเข้ามาเองนั้น มูลนิธิของท่านนี่ ต้องบริสุทธิ์ ที่มาของเงินในการตั้งมูลนิธินี้ ท่านต้องได้มาในทางที่ชอบ จึงจะเป็นเรียกว่า ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย อันนี้หลวงพ่อจะดูไทม์ไลน์นะ ไทม์ไลน์ว่า ศาลตัดสิน ให้สิ้นคิดปาราชิก ชนะคดีอทินทานก่อน หรือ สิ้นคิด ปาราชิก ได้ทำพิธีมอบเงินให้นายอัศวินเป็นผู้รับมอบแทน ให้กับนายอนันต์ชัยหนึ่งล้านบาท ในการนำไปตั้งมูลนิธิ ไทม์ไลน์ตรงตรงนี้สองสองอันนี้จะแตกต่างกัน ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงไม่สามารถบิดเบี้ยวได้ ซึ่งท่านมีคลิปของท่าน หลวงพ่อมีคลิปอยู่ เวลาท่านมอบเงินเวลาไหนวันที่เท่าไหร่ กับวันที่ศาลตัดสิน อันนี้จะเป็นเครื่อง ท่านต้องตอบคำถามของสังคมชาวพุทธเรา ว่าเมื่อไหร่ที่ท่านรับเงินจากมูลนิธิ จากในสิ้นคิดปาราชิกมามาเวลานี้ปาราชิกแล้วล่ะ มาตั้งมูลนิธิกองทัพธรรม เวลาไหน ก่อนศาลตัดสินชั้นต้น หรือหลังตัดสินชั้นต้น ท่านต้องแสดง หรือแถลงการ ทนายอนันตชัยเห็นท่านแถลงการอยู่บ่อยๆคลิปที่ท่านแถลงการออกมา หลังท้ายคลิปนี้หลวงพ่อจะเปิดให้ดู แล้วท่านดูมาตรฐานของท่าน เทียบกับมาตรฐานของท่าน ท่านได้กล่าวหาว่า ในขณะนี้มีพระเนี่ย ชอบไปท้าตีท้าต่อยกับโยม ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมา กับพุทธศาสนา ท่านจี้ไปที่สำนักพุทธ ว่าสำนักพุทธไม่ทำอะไรเลยเงียบเฉย แต่ในขณะเดียวกัน ท่านอนันตชัย ตั้งแต่แก๊งเชื่อมจิต ท่านได้นิมนต์หลวงพ่อไปที่สำนักงานของท่าน และให้หลวงพ่อได้พูดเป็นคนสุดท้ายในกรณีของเชื่อมจิต ที่ท่านเรียกชื่อเสียรู้เลิศเลิศหรูว่า ทีมแอดเวนเจอร์ ได้ให้หลวงพ่อพูดเวลาห้านาที ที่กองปราบเป็นคนสุดท้าย วันนี้ ในปาราชิก สิ้นคิดได้ปาราชิกแล้ว ตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ขาดเพียงการทำอธิกรณ์และลงนิคากรรมเท่านั้น ซึ่งเวลานี้มีโจทย์และเอกสารครบ ศาลชั้นต้นตัดสินแล้ว ให้ชนะคดี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้อ่านคำพิพากษาในวันเดียวกัน ดังนั้นทำเวลาตรงนี้ ท่านอนันตชัยต้องมาตอบชาวพุทธ ว่าการที่ท่านไปรับเงิน จากในสิ้นคิดนั้น เป็นเวลาไหน ก่อนหรือหลังตัดสิน ถ้าก่อน ก่อนศาลตัดสิน ก็ถือว่าท่านรับเงินจาก พระสิ้นคิด แต่ถ้าท่านรับหลัง รับหลังสามคำตัดสินของศาล เพราะคำตัดสินของศาลนี้ถือว่าเป็นที่สุด ในสิ้นคิดปราชิกตาม คำสั่งของศาล ข้ออธินาทานในการฟ้องโจทก์เป็นโจทก์ฟ้องโยมให้เสียทรัพย์ ซึ่งระบุอยู่ในพระไตรปิฎก ในพระวินัย พระไตรปิฎกของฉบับมหามกุฏ เล่มที่สองหน้าที่ยี่สิบเอ็ด ภิกษุฟ้องร้องยังลงยังศาลยังเจ้าของให้แพ้คดี ต้องอาบัติปาราชิก และฉบับเดียวกันของมหามงกุฎ เล่มที่สองหน้าที่ยี่สิบห้าก็กล่าวไว้เช่นเดียวกัน ภิกษุฟ้องร้องยังลงศาลยังเจ้าของให้แพ้คดี ต้องอาบัติปาราชิก ผู้ฟ้องยังลงศาล เจ้าของแพ้ต้องอาบัติทุลใจ อันนี้คือหลักฐานตามพระไตรปิฎก เลขเอกสารทางศาลซึ่งหลวงพ่อได้แสดงไปแล้วในคลิปที่สองอันนี้เป็นคลิปที่สาม เดี๋ยวเรามาเทียบดูในคลิปนี้จะประกบคลิปของธนันอนันตชัยที่พูดเรื่อง ว่าพระทะเลาะกับโยม ท้าตีท้าต่อยทำให้เกิดความเสียหาย กับระหว่างการที่ นายปาราชิกสิ้นคิด ท้าตีท้าต่อยกับพระอรหันต์ ซึ่งเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย ทำไมอนันตชัยท่านถึง ดูคลิปที่หลวงพ่อประกบ ท่านมีดูคลิปตลอด ทำไมท่านดูได้อย่างนิ่งเฉย ไม่ประกาศอะไรเลย การที่พระทะเลาะกับโยมนี่เป็นเรื่องธรรมดา มีอยู่ในทุกยุคทุกสมัย เพราะถือว่าเป็นปุถุชนด้วยกัน แต่การที่พระปาราชิกสิ้นคิดนี้ ไปท้าตีท้าต่อยกับพระอรหันต์นี่ อันนี้มันทำลายพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ไหนยังจะ กล่าวถึง ความเท็จของปฐมสังคายนา ว่าพระอรหันต์ในถ้ำนอกถ้ำเถียงกันซึ่งนอกถ้ำไม่มี ในการปฐมสังคายนานั้นในครั้งที่หนึ่ง ที่บรรพตคูหา เป็นสังฆกรรมที่ใหญ่อุปถัมภ์โดยพระเจ้าอชาตศัตรู ดังนั้นนอกถ้ำจึงมีแต่ทหาร พระอื่นนอกจากห้าร้อยรูปแล้วถูกไล่ออกจากกรุงราชคฤห์ครั้งหมด ไม่ให้อยู่ เพื่อไม่ให้เกะกะในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนี้ ในปฐมสังคายนานั้น ในสิ้นคิดได้กล่าว ดูหมิ่นพระอรหันต์ห้าร้อยรูป ว่าทำสังฆเภท ทำพระสงฆ์ให้แตกแยก ซึ่งเป็นความเท็จ การปฐมสังคายนาครั้งแรกนั้นหลังจากนั้นอีกหนึ่งร้อยปี จึงมีการ แตกแยกคณะสงฆ์ออกเป็นสองคณะ แล้วไม่เรียกว่าเป็นมหานิกายเหมือนกับที่ในสิ้นคิดพูด เขาเรียกสังสังกิติพระสังกิติ ทำโดยวัชชีกุลบุตรเรื่องของวัตถุสิบประการ คือข้อวินัยที่มีความขัดแย้ง สิบ สิบข้อ ซึ่งพระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานนั้น ท่านได้ทรงตรัสไว้ว่า กับอานนท์ว่า ถ้าวินัยธรรมวินัย ต่อไปในอนาคตหลังพระตถาคตล่วงไปแล้ว สงฆ์ปรารถนาอยากจะแก้ให้แก้ได้ แต่เนื่องจากในขณะนั้น พระองค์ทรงปลงอายุสังขารสามเดือน พระอานนท์อยู่ในภาระที่โศกเศร้า จึงไม่ได้ทรงทูลถามว่าวินัยข้อไหนพึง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 ถอนได้ ข้อไหนไม่พึงควรถอน แต่การปฐมสังคายนาในบรรพกูหานั้น พระสงฆ์ห้าร้อยรูปลงมติร่วมกันเป็นเอกฉันท์ ว่า ในครั้งที่พระพุทธเจ้ามีพระชนมพรรษาอยู่นั้น พระองค์ทรงบัญญัติพระวินัยไว้อย่างใด พระสงฆ์พระอรหันต์ห้าร้อยรูป ท่านก็ไม่ทรงเพิ่มเติม และไม่ทรงถอนพระวินัยทั้งหมด ทรงคงไว้ดังเดิม ซึ่งเรียกว่า เถรวาท ซึ่งเดิมทีนั้นคณะสงฆ์มีคณะเดียวคือคณะของเถรวาท ก่อนจะแตกแยกออกเป็นนิกายหลายๆนิกายเป็นมหายาน แม้ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช หลังจากนั้นอีก สองพันห้าร้อย กว่าปี คณะสงฆ์ก็ยังมีคณะเดียวนะ นะ มีคณะย่อยคือของวัชีบุตร ซึ่งไม่มีใครอุปถัมภ์ เพราะพระเจ้าอโศกนั้นอุปถัมภ์ เถรวาทเรา และได้ส่งธรรมทูตออกมาเผยแผ่ ถึงเก้าสายพระศาสนาจึงดำรงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
รู้สึกจะมีอยู่สองรูปข่มขู่และด่าฆราวาสท้าตีท้าต่อยแล้วสำนักพุทธมีไว้ทำอะไรทำไมเฉยจังเลยนิ่งจังเลยอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับศาสนาเนี่ยมันจะล่มสลายเหมือนอินเดียนะ
จากกรณีที่มีพระรูปหนึ่งได้ท้าตัวต่อตัวเวทีไหนก็ได้กับฆราวาสออกทางสื่อโซเชียลจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกไปต่างๆนานาล่าสุดทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมได้โพสต์ข้อความกล่าวถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าคณะสงฆ์จังหวัดชลบุรีและสำนักพุทธจังหวัดชลบุรีท่านทำอะไรอยู่ครับทำไมปล่อยปละละเลยให้พระสอเสือในสังกัดท้าตีท้าต่อยกับฆราวาสอย่างกับนักเลงโตไม่สำรวมเลยเป็นโลกวัชชะทำให้คณะสงฆ์โดยรวมเสียหายจากที่ก่อนหน้านี้ทนายอนันต์ชัยชัยเดชได้ไลฟ์สดพูดคุยกับมหาหมีดอกเตอร์ประยุทธ์ประเทศเสนาถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมจี้สำนักพุทธต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้โดยในช่วงหนึ่งของการไลฟ์ทนายอนันต์ชัยกล่าวว่ากรณีที่มีพระรูปหนึ่งออกมาท้าตีท้าต่อยกับฆราวาสเจ้าคณะผู้ปกครองต้องทำยังไง สำนักงานพระพุทธศาสนาต้องทำยังไง ทำไมเฉยจังเลย ท่านเจ้าอาวาสฟังไว้นะครับ มีพระหลายรูปที่ข่มขู่และด่าฆราวาส รวมถึงท้าตีท้าต่อย เจ้าอาวาสท่านเป็นรูปแรกที่ต้องดำเนินการเรื่องนี้ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีอยู่สองรูป ที่ออกมาท้าตีท้าต่อยแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อ ซึ่งเจ้าคณะผู้ปกครอง หรือเจ้าอาวาสจะต้องเป็นด่านแรกที่ต้องตักเตือน วาจาหรือลายลักษณ์อักษร จากนั้นก็ต้องเป็นเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัดต้องดำเนินการ และตอนนี้สำนักพุทธมีไว้ทำอะไร เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปตักเตือนอย่าปล่อยให้มีการด่าทอฆราวาสแบบนี้ ซึ่งเราในฐานะทนายกองทัพธรรม จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด อย่าเป็นเล่นไปนะครับ เพราะเหมือนเป็นบ่อนทำลาย
ในกรณีที่พระรูปหนึ่งนี่นะออกมาท้าตีท้าต่อย
อ่า ครับ อ่าฮะ
ท้าชกกันเนี่ยนะฮะ เจ้าคณะผู้ปกครองจะต้องทำยังไงสำนักงานพระพุทธศาสนาจะต้องทำยังไงทำไมเฉยจังเลยจะนิ่งจังเลยเจ้าวัด
ถ้ามี อ่า
ฟังไว้นะครับมีพระหลายรูป ที่ข่มขู่และด่าฆราวาส
ครับ
ท้าตีท้าต่อย เจ้าอาวาส เป็นคนเป็นรูปแรกนะครับที่จะต้องดำเนินการเรื่องนี้มีแต่พระรูปนี้แหละครับที่ออกมาท้าตีท้าต่อยรู้สึกจะมีอยู่สองรูป
อ่า ครับ
แต่ไม่ขอเอ่ยนามนะมีอยู่สองรูป
อ่า
ซึ่งเจ้าคณะผู้ปกครองคือเจ้าอาวาสจะต้องเป็นด่านแรกที่จะต้อง
ตักเตือนนะ
ตักเตือนตักเตือนเป็นวาจาหรือลายลักษณ์อักษร
ตักเตือน และแล้วก็สอนครับ
แล้วถ้าไม่ได้ปั๊บถ้าเป็นเจ้าอาวาสก็คือเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด
ต้องดำเนินการ
ต้องดำเนินการแล้วสำนักพุทธมีไว้ทำอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะถ้าสรุปอย่างเงี้ยอยากจะคุยอย่างนี้ได้ไหมครับมหาหมีครับว่าพระที่ออกมาเนี่ยออกมา
เนื่องจาก อ่า
ต่อว่าต่อขานฆราวาสด่าฆราวาสเนี่ย เจ้าคณะผู้ปกครองก็คือเจ้าอาวาสตำบลอำเภอสำนักพุทธต้องร่วมมือกันไปตักเตือน นะครับอย่าปล่อยให้มีการ บริพาท
ครับ
ฆราวาสอย่างนี้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราในฐานะที่เป็นมูลที่ทนายกองทัพธรรมนะครับจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วจะดูซิว่า เจ้าคณะผู้ปกครองของพระเนี่ย รวมถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดนั้นๆเนี่ยนะครับ หรือแม้แต่พุทธชาติเนี่ย จะทำตามที่เราบอกกล่าวหรือเปล่า ท่านอย่าเฉยนะครับทั้งคณะสงฆ์ผู้ปกครองแล้วก็ทั้ง สำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดนั้นๆนี่นะครับ ศาสนาเนี่ยมันจะล่มสลายเหมือนอินเดียนะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับเพราะว่าเป็นการอะไรนะมามีเป็นการบ่อนทำลายเหมือนกัน
ขณะที่มหามีบอกว่า ถ้ามีพระรูปใดรูปหนึ่ง มีพฤติกรรมแบบนี้ อาจจะไม่ถึงขั้นปาราชิก ซึ่งเป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบล หรือเจ้าคณะแขวง ที่เป็นผู้บังคับบัญชาชั้นต้น จะต้องมีการเข้าตักเตือน หากไม่ดำเนินการถือว่าละเว้นการปฏิบัติ ละเมิดจริยาพระสังฆาธิการ และสำนักพุทธ ซึ่งมีหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนา ซึ่งสามารถที่จะดำเนินการทางสงฆ์ได้ ด้วยการทำหนังสือตักเตือน และสอบอธิกรณ์หากปรากฏความผิด ถ้าสำนักพุทธไม่ทำ ก็จะถูกกล่าวหาว่าละเมิดการปฏิบัติ เพราะสำนักพุทธมีหน้าที่ปฏิบัติในการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา
ถ้ามีพระรูปใดรูปหนึ่งนะครับท่านมีพฤติการลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
อาจจะไม่ถึงขั้นต้องปาราชิกสมมุตินะครับเราดูตรงนี้ก่อนแต่ถ้อยวาจาการพูดการจา
ครับ ฮะ
การแสดงออกทางสื่อ มันแพร่กระจายไปทั่วประเทศหรืออาจจะทั่วโลกถ้ามีใครเปิดดู
ครับ ครับ
ถ้าถ้าเป็นพระลูกวัดเป็นหน้าที่เจ้าอาวาส จะต้องนิมนต์มาแล้วตักเตือนท่าน
อ่า
ถ้าท่านเป็นเจ้าอาวาสเสียเอง
ครับ
นะครับสมมุติว่าเป็นเจ้าอาวาสพระรามหลวงหรือเจ้าอาวาสวัดลาด เป็นหน้าที่ของเจ้าคณะตำบลหรือเจ้าคณะแขวง
ครับ
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาชั้นต้นจะต้องตักเตือนท่าน
ครับ
ด้วยวาจาหรือเป็นหนังสือ
ครับ
นะครับถ้าเจ้าคณะตำบลไม่ดำเนินการเป็นหน้าที่เจ้าคณะอำเภอและเจ้าจังหวัดและเจ้าคณะภาค
อืม
แต่ละขั้นตอนที่ไม่ดำเนินการถือว่าเป็นเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติเนื่องจากว่าพระสังฆาธิการตามมาตรา สี่สิบห้า พรบสงฆ์ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน
ครับ
ตามความในประมวลกฎหมายอาญาท่านมีหน้าที่ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม ว่าด้วยอำนาจเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าตำบล
ครับ
รู้สึกว่าในวงเล็บที่สี่หรือห้า
ครับ
ก็คือระงับอธิกรณ์ตักเตือนแล้วก็ดูแลระงับความสงบเรียบร้อยในเขตที่ปกครองของตนถ้าไม่ทำก็คือละเมิดจริยาพระสังฆาธิการเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับอย่าปล่อยให้ชาวบ้านเขามากลด่าพระอย่าปล่อยให้พระปฏิบัติตัวจนกระทั่งว่าเรียกว่าโลกวัชชะคือเขาติเตียน
ตอนต้นสังคายนาเนี่ย ทำไมต้องไปประชุมกันด้วย ถ้าเห็นเหมือนกันพระอรหันต์เจโตวิมุตติห้าร้อยองค์ไปประชุมกันทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้ลงความเห็นเหมือนกันเลยมันต้องประชุมละเอาเอาแบบนี้แกจบแล้ว จากนี้ยังไปส่งไปเถียงกันนะนะ จริงไหม เถียงกันตาดำตาแดงเหมือนประชุมสภาเหมือนกันเลยแหละ ในถ้ำสุวรรณคูหาเนี่ย ไม่ใช่เสียงธรรมดาพระอานนท์ยังโดนปรับอาบัติตั้งห้าข้อด้วยนะ ขนาดเป็นพระอรหันต์นะนะ และก็เจโตด้วยนะนะ พอสังคายนาเสร็จออกมาจากถ้ำ พวกอยู่นอกถ้ำก็ไม่เห็นด้วยก็เถียงกันอีก อีกไอ้พระอรหันต์ทำไมต้องเถียงกันต้องถกกัน เพราะพระอรหันต์เนี่ยไม่ใช่ว่ารู้หมด ท่านไม่ได้รู้อะไรเลย
เลอะเทอะ เลอะเทอะคุณโกหกจนเพี้ยน
ท่านหมดรู้ งั้นจะเรียกว่าสักแต่ว่ารู้เหรอ โลกก็คือโลก ทางเส้นไหนที่ไม่เคยเป็นเหมือนเหมือนเป็นพระอรหันต์เนี่ยท่านจะไปปทุมธานีท่านไม่เคยไปเนี่ยท่านก็หลงทางเหมือนกันแหละ ถ้าไม่เคยไปทางที่ไม่เคยชิน นะ เห็นไหมพอต้นสังคายนาเนี่ยเห็นไหมออกมาเนี่ยนอกถ้ำกับในถ้ำเถียงกัน พระอรหันต์นี่แหละ แตกออกมาเป็นแปดนิกายน่ะภายในไม่ น่ะภายในไม่กี่วันน่ะนะ เริ่มเกิดอาจาริยวาสเกิดขึ้นเห็นไหมอาจารย์กูกู อาจารย์กูกลุ่มกูกลุ่มมึงอะแยกกันไปตั้งลัทธิต่างๆขึ้นมา ก็มีนิกายหนึ่งเป็นนิกายใหญ่มากที่เกิดขึ้นในชมพูทวีปเห็นไหมนั่นคือนิกายมหายาน ไหมอันนี้ไม่ใช่พุทธวจนะเรียกว่าพุทธมติ คือโยมกับพระประชุมกันน่ะเรียกว่าพุทธมติชาวพุทธเนี่ยพุทธบริษัท ไม่ใช่ประชุมกันเฉพาะพระแล้วทีนี้โยมเขาประชุมด้วย ก็เลยเห็น
นี่แหละรสชาติของชีวิต เราเป็นคนกำหนดทางเดิน อย่ามัวแต่หลงเพลิดเพลิน กับภาพลวงตา เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็ต้องมีพลั้งพลาดกันบ้างแต่อย่ามาทากทาง มาซ้ำเติมให้มากเกินไป คนที่ไม่มีความผิด คือคนที่มันไม่ทำอะไร ก็พูดกันแบบควายควายอย่ามากวนส้นตีนกู เดี๋ยว
แม้แต่พระกูก็ไม่เป็น ศีลก็ไม่มีธรรมก็ไม่มีกูเนี่ย พวกที่ด่ากูไม่ได้ศรัทธากูนะ กูว่าช่วยมันไม่ได้เพราะมันไม่ศรัทธา คนที่ศรัทธาเท่านั้นที่กูจะช่วยได้ กูก็ไม่ให้ค่าหรอกเพราะมันไม่ศรัทธากูไง กูจะไปห่วงมันทำไมเนาะ เออเจอหน้ากันก็ชัดกันแค่นั้นแหละ ฮะฮะ ฮะฮะ พร้อมบวก พร้อมบวก
หัวเราะมักจะเป็นอาการของความโง่ ความหลงของตัวเองจึงได้หัวเราะ คือไม่จำเป็นจะต้องไปเหนื่อยด้วยการหัวเราะ มันก็ไปหัวเราะถ้าจะเหนื่อยเกือบตายอย่างนี้มันเป็นความหลง มันเป็นโมหะเหมือนกัน มันเป็นกิเลสได้ และยังรู้ได้ง่ายๆตรงที่ว่า มี หลักที่ว่าพระอรหันต์ไม่หัวเราะ
ดีเนี่ย เขาเรียกขั้นขั้นพื้นๆแต่ขั้นปรมัตถธรรมน่ะ ให้ทิ้งความดีให้ทำให้ทิ้งความดีให้ทำให้ทิ้งความดีให้ทำ
หลวงพ่อจะสอนเด็กน้อยสิ้นคิดพูดให้ถูกต้องนะ พระอรหันต์หรือโลกุตระนั่นน่ะ ท่านสามารถทำความดีได้อย่างมหาศาล แต่ท่านไม่ติดดีพูดให้ถูกต้องด้วย อย่าสิ้นคิด
หากไม่คิดเอาอะไรมาพูดครับ
เอาปาก ศีลก็ไม่มีธรรมก็ไม่มีกูเนี่ย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีเสกินไปอย่างเห็นแต่ก้างปักแขวแมวกินไปอย่างก้างปักแขวนำคำเรือหัวหล่มไทยหล่มบอนกลางแคแด พ่อเฮือหล่มบักพริกบักเกลือจมเม่งเม่งผ่าบุรางปั้นเขาจี้จิตงอนหล่มตึงไงชวน
แปลได้ไหมครับ
แปลไม่ได้
กระจกส่องได้แต่สังขารกิริยาสอดส่องถึงสันดานนะคะ
ท่านพิจารณาเอาเอง ว่าสมควร ที่จะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สมควรเรียกว่าภิกษุ หรือไม่ สมควรเรียกว่าพระ หรือไม่
ถ้าคิดอยู่ไม่มีทางจะเข้าไปสู่ฌานได้ หลวงตากล้าเลยกล้าพูดเลยพระองค์นี้มีสติจะเข้าฌานไม่ได้เด็ดขาดพวกที่จะเข้าฌานเนี่ยถ้ามีสติอยู่เข้าไม่ได้ นี่แหละของแท้ มึงจักของแท้วะ
ความกลัวไม่ไม่มีกู ฮะ บาปกูก็ไม่กลัวบุญกูก็ไม่กลัว พระอรหันต์กูก็ไม่กลัว ต่อยกันได้เลย จริง
กระจกส่องได้แต่สังขารกิริยาสอดส่องถึงสันดานนะคะ
<laughs>